ทำความรู้จักปุยเมฆ นภสร คุณหมอสวยดีกรีดาราสาวที่โด่งดังไปทั้งโซเชียล หลังจากที่นักแสดงสาวปุยเมฆ นภสร หรือแพทย์หญิงนภสร วีรยุทธวิไล ได้ตัดสินใจโพสต์ภาพใบลาออกจากราชการ พร้อมเขียนเล่าเรื่องราวชีวิตของการเป็นหมอที่ตัวเองต้องเผชิญมาตลอดปี จากประเด็นดังกล่าวได้ถูกเป็นที่พูดถึงอย่างมาก สำหรับปุยเมฆ นภสรนั้น เธอเป็นนักแสดงสาวมากความสามารถจากทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ชื่อของปุยเมฆ นภสร เริ่มเป็นที่รู้จักจากละครโทรทัศน์เรื่อง My Dear Loser รักไม่เอาถ่านในบทบาทไอน้ำ รวมทั้งได้มีผลงานการแสดงมากมาย ทั้งมิวสิกวิดีโอเพลง และซีรีส์ ปุยเมฆมีชื่อจริงว่านภสร วีรยุทธวิไล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นคนกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนราชินี จากนั้นได้เข้าศึกษาในคณะแพทยศาสตร์ สังกัดโรงพยาบาลราชวิถี ที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต และเรียนจบเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมคว้าเกียรตินิยมอันดับสองมาครองได้สำเร็จอีกด้วย ปุยเมฆเข้าสู่วงการโดยการชักชวนของผู้ดูแลศิลปินในบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy โดยชิม่อน วชิรวิทย์ ได้เจอรูปภาพของปุยเมฆในทวิตเตอร์ที่มีการพูดถึงและโด่งดังมาก จึงนำรูปในทวิตเตอร์ไปให้ทางผู้ใหญ่ดู ซึ่งทางผู้ใหญ่เห็นว่าน่าสนใจเลยชักชวนให้ปุยเมฆเข้าสู่วงการบันเทิง ปุยเมฆมีผลงานการแสดงเรื่องแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่อง You Prince Series ตอน Survey หลังจากนั้นก็มีผลงานการแสดงต่อเนื่องทั้งละคร ซีรีส์ และมิวสิกวิดีโอ จนถึงปัจจุบัน และยังมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ที่เธอมักจะโชว์เสียงร้องใสๆให้แฟนๆ ได้ฟังกันอยู่บ่อยๆ การแสดงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ You Prince Series ตอน Survey รับบทเจ้าหญิงคาริน My Dear Loser รักไม่เอาถ่านตอน Age of Seventeen รับบทไอน้ำ Sotus S The Series รับบทข้าวฟ่าง My Dear Loser รักไม่เอาถ่านตอน Happy Ever After รับบทไอน้ำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด The Gifted นักเรียนพลังกิฟต์ รับบทมน เฟรนด์โซนเอาให้ชัด รับบทแคร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Wolf เกมล่าเธอ รับบทโย ของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียด รับบทพลอย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Angel Beside Me เทวดาถ้าจะรัก รับบทกามเทพ Turn Left Turn Right สมองเลี้ยวซ้ายหัวใจเลี้ยวขวา รับบทเอิญ Who Are You เธอคนนั้นคือฉันอีกคน รับบทก้อยแก้ว The Gifted Graduation รับบทมน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Never Too Late รับบทปิม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เธอซึมเศร้าแต่เขา โอ ซี ดี ในด้านการทำงานในวงการแพทย์ ปุยเมฆได้เรียนจบเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังทุ่มเทให้กับการเรียนมาตลอดระยะเวลา หก ปี และรับปริญญาเมื่อช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ก่อนเข้าเป็นอินเทิร์นและแพทย์พี่เลี้ยงออร์โธปิดิก ก่อนที่ล่าสุดปุยเมฆ นภสรจะได้ตัดสินใจยื่นหนังสือขอลาออกจากราชการ โดยเจ้าตัวได้ให้เหตุผลว่า ปริมาณงานในโรงพยาบาลรัฐมากเกินไป และไม่แฟร์กับคนทำงาน รวมถึงส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งทางกายและสุขภาพจิต